อือหือกับข้าว ตอนเช้ามื้อนี้ครับหนังเค็ม แล้วก็ ใส่ข้าวเจ้ามันสิคือกันอยู่บ่พี่น้อง มันก็เหมือนกับการ <coughs> ขับ ขับเฟอร์รารี่ไปดำนา <laughs> หนังหนังเค็มหนังเค็มกับข้าวเจ้า มันมันคนละสไตล์กันไม่ได้แบบว่าอย่างนั้นมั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 นไม่เข้ากันนะนะความหมายแขวนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ข้าวอะดีหน่อยจะมีกาแฟ ก็เกินจะโหดเกิน อืมได้โต๊ะนั่งกินข้าวกินกาแฟในครัวอ้าวเธอมีอะไรให้เธอ
อุ๊ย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 มาแล้วเหรอ คืออะไรวะเปิดกันนะเปิดกันนะ
อ่ะครับกินข้าวครับ ยายเห็นบาร์โค้ดนะ วันที่
ได้แล้ว
ฮะ ไม่ต้องโชว์ก็ได้เขาดูก็ได้เอาแต่หน้าปกมันมาดู อืม พาสปอร์ต ไปทำงานอิสราเอลแล้วปุ้ย
<laughs> ก็คือน่ากลัวแท้ <laughs> ทำไมเขาไม่เอาไปแบบภาพสีอ่ะ
มันมีบาร์โค้ดด้วยนะ
<laughs>
อืม สวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะ <laughs>
อืม บาย วันที่เดินทางไปทำอุดร
อืม
นะครับเราไปทำ พาสปอร์ต ทำพาสปอร์ตมา มาครับกินข้าว
เป็นตาแซ่บเนาะข้าวเจ้าใส่หนังเค็ม
อืม ขับเฟอร์รารี่
หนังภาพยนตร์
ขับเฟอร์รารี่ไปดำนา
<laughs> เออ
อืม เห็ดไปเจ้าละ
อ้าวบ้านเรากินของแปลกๆไง
อืมอืม ไม่หนังเค็มค่อยไม่ว่าอะไรเลยแต่มันเป็นข้าวเหนียวมันจะคืออยู่ หนังเค็มอะโอเคค่อยเพราะว่าค่อยอยากกินหนังเค็มซื้อหนังเค็มมากินหะนะ
อ่า อ้าวไอแนวที่ไม่เคยลองก็ต้องลองทุกอย่างไหม
แต่เราก็อยากกินหนังเค็ม จีหนังเค็มนั้นมาหุงข้าวให้เรากิน โอ้ อะไรของเธอ
อาจจะได้ เราคุย
อืม
รู้เรื่องว่าเคยมาแล้วนะอะไรเงี้ย
มันไม่มันไม่อรรถรสเลยอ่ะ โอ้ย เราก็ได้ เหมือนแบบแต่งตัวใส่สูทผูกเนคไทไปเลี้ยงควายนะ <laughs> มันอารมณ์คนละอารมณ์กันเลยนะมันมันไม่เข้ากันมันรีมิกกันเกินไป โธ่ กินข้าวเหนียวปั้น
อืม
อืมแซ่บๆเนี่ยความหมายโอ้
พริก พริกป่นหมดแล้วเลยไม่ได้มีแจ่ว นี่แหละนัวๆ
อืม
ข้าวเยอะ
แกงเนาะหนังเค็มเนี่ย หั่นหั่นหั่นแกงใส่ขี้เหล็ก มีไหมขี้เหล็กใบอ่อนนะมันต้มแกงขี้เหล็กนะ
ๆไม่ ไม่มี
แกงกะทิก็ได้ขี้เหล็กถ้าเจ้าแกงแบบ แกงแบบอีสานไม่เป็นอะแกงแบบ แกงกะทิอะ ไม่ต้องคั้นก็ได้เอาแบบเป็นใบอะ
อ๋อ
ก็อร่อยแกงกะทิอะ
มันเป็นใบ มันไม่มีใบอ่อนมีแต่แก่ๆ อืม
เดี๋ยวยางครับ อืมได้กินสมใจจริง สมใจแต่ก็ทรมานจิตใจ โอ้ย เมียก็ สร้างสรรค์แต่ละผลงานเนี่ย <laughs> ไปไปไปอยู่อิสราเอลใช่ไหม
อืม แค่มีหนังสือเดินทางแล้วก็ไปประเทศไหนก็ได้เหรอ
ได้ มีเงินด้วยนะมีหนังสือเดินทางไปไม่ได้นะ <laughs> ต้องมีเงินด้วยนะ
เออ
บางประเทศเขา ไม่ให้เราเข้านะมันต้องมีเงินในบัญชี มีวีซ่าไอ้มีอะไรด้วยนะบางประเทศบางประเทศเมื่อฟรีวีซ่า
อืม
อืม ประเทศแถวอาเซียนเราเนี่ยไม่ต้อง ใช้วีซ่าใช้แค่พาสปอร์ตก็ไปได้
ไปพม่า
อืม เดี๋ยวถ้าไปที่อื่นเดี๋ยวก็กลายเป็นผีน้อย มี <coughs> มีไว้อะ จะใช้อ่ะ อีกอีกจะใช้หรือไม่ใช้อ่ะมันอีกเรื่องนึง เรามีไว้อ่ะดี ไม่ใช่พอจะใช้แล้วมันไม่มีอ่ะ จำไว้ นี่แหละก็ไป อ่า
นั่น เกือบ
อืม โอ้ ทนไม่ไหวแล้วกับข้าววันนี้ มันโหดเกิน เนาะ แซ่บๆครับ ก็ประมาณนี้เช้านี้ มีของดีมามาฝากคุณปุ้ยใน ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
พาสปอร์ตโอเคคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันมาอยู่บ๊ายบาย